หรือยังวะเนี่ย
ยังไม่แผนแผล
Launching smoke.
ไม่เป็นไรมันไม่มี
Spike planted.
แผนละแผนละ
ดีมากสุดคือ Sheriff ดีนะเข้าผมอ่ะ
ว้ายเยอะ
เราผมนึงเราผมนึงเดี๋ยวผมไป ทีก่อน
One enemy remaining.
คนอยู่ในความสงบ
โอเคไปเลย
เอาปะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้
เดี๋ยวผมเคลียร์ของเขาก่อน
Smoke's down. Stim beacon here.
บีคอนบีคอนบีคอน
เออ
เอลสวยหนึ่งแรกหนึ่งเฮียหนึ่งแรกหนึ่งบ้านสไปสไปอยู่บ้านบี
Last player standing.
กล้า
It's you and me.
Main main
เอาไปแล้วในไซส์ติดติด
thirty seconds left. Spike planted.
สวย
เลือดสี่ห้ามดิ
มันโยนไอ้นี่มาจากไหนอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะโมกเพิ่มให้
มีตัวหนึ่ง
สองสโมกอ่ะสองสโมกเราเฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
นีออนตายในไฟเก็บ
thirty seconds left.
แปดสิบ
ขึ้นมาขึ้นมา
หน้าบีตัว
แปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ด
Enemy spotted A.
Spike planted.
Smoke's down.
เฮ้ยมิดมามิดมิดสลิง เอสลิงมิดเอสลิงเว้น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 
Last player standing.
ข้างบนข้างบนมาข้างบนมาหมอทีไม่น่ารอด
แม่ง
เฮเว่นมีอ่ะอ๋อกลางมาหนึ่งตัว
กระสุนหมดก่อนแปดสิบเจ็ด
ทีโฮอะไรอ่ะต้องไปเลยต้อง
Last player standing. Spike down A.
โอ้ผมมีล็อกดาวน์นะมันยังไม่แผนเลย
หาอะไรอ่ะ
ไปไหน
Spike planted.
เอาว่าเดี๋ยวผมอันติอันติผมตัวเลย
ผมปักล็อกดาวน์ได้นะแรกออกไป
Open up the sky.
ร้อยสิบเจ็ดโป๊ะสวยปีนตัว
Out of here.
แรมแรมตัวหนึ่ง
Reloading.
ไม่ตายวะมึงนะ
Launching smoke.
Last player standing. Last player standing. Team
มีแต่รอก่อน
Suppressing.
เฮ้ยมิดมีโอ้ยเหี้ยมาตอนมาตอนเพื่อนกูเผยอีก
คุณเต้พี่หน่อย
กูละเกียดเกม
Last player standing.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
Spike down B.
ไม่รู้เหมือนกันกระสุนมันโง่เกมเหี้ยในกระสุนมันโง่
Spike planted.
เออเนี่ยดูแล้วบอกแล้วโง่นัดเดียวโง่เข้าเลยกูโยนแล้วเหมือนกันหมดแล้วตัดหน้ารำคาญ
นี่ก็จิตบอยโคตรเลือนเลยในโลก
Reloading.
Reloading.
เข้าไปเลยโยนแล้วไอ้สัตว์
Beacon down.
เนี่ย
เชี่ยอะไรเดียโอ้
โยนเลยสัตว์ทำกูหัวร้อนแล้วนะเกมเกียเนี่ยหลายครั้งแล้ว
เดินไปไม่ได้อีก
ตามมันวิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิงยิงใส่แม่งเลย
One enemy remaining.
เออวิ่งยิงไปเล่นท่าไป
ชนะด้วยวะไม่ฉันกำลังเล่นมุก
เราเป็นวัยเราเป็นวัยรุ่นออฟฟิศอ่ะ
Launching smoke.
วัยรุ่นวิ่งรูด
เอา
Reloading.
เราจะไปสู้เด็กที่เล่นเกมวันละแปดสิบชั่วโมงได้ยังไงวะฮะเดี๋ยวคุณแม็กไปไปบีหรือไปเอคุณแม็ก
เอ
ไป บี เลยผมดัก A ไง
ฮะ
คุณแม็ก
พี่
ไป A ดิ
เออสมองบอกแล้ว
ผมก็เลยผมก็เลย
ฟัง
เออ
คือเขาต้องเข้าใจว่าเราเราเราไม่ได้เล่นวาโลทุกวันนะเราไม่ได้ถวายกับไอเกมที่ในทุกวันเราก็เลยแบบไม่ได้บ้าง
เล่นวันละสองสามตา
เออแล้วเล่นวันละสองสามตาเองฟังผมนะเราทำงานด้วยเรามีงานมีการทำแล้วเราถึงบอกว่าไม่ต้องมาวางแผนกับไอเกมที่เนี่ยวางแผนไปเราไม่ได้เราไม่ได้เล่นแบบครั้งละสามสี่ชั่วโมงแล้วแบบว่าเราเล่นทุกวัน
One enemy remaining.
ไอ้นี่แฝงไอ้นี่แฝงมันอยู่บีอะ
เฮียให้กูทำอย่างอื่นบ้างเฮ้ยไอสัตว์ไอเกมเฮียเนี่ยเว้ยคนอื่นเขาวาดรูปไปถึงไหนแล้วสัตว์
Flashbang. Flash.
โดนตัวเอง
เดี๋ยวมันตัวเดียวมันโดนหมดโดนหมดแต่
ไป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 ด้วยไปด้วย
เฮ้ยมี
ไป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 บ้าอะไรสัตว์เฮ้ย
ไอ้บ้าล่างแน่เอา
บ้าบ้ากูบ้ากูบ้าไปเลยไปเลยไปไม่เคลียร์ไปไปไม่เคลียร์
มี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 
ตรงไหนตรงไหน
ใครจะบ้าอีกไหม
บ้าอีกบ้าอีกบ้าอีกบ้าบ้ายันบ้านมันบ้าอีกบ้าอีกบ้าอีกอ่า
One enemy remaining.
เออ
กูก็หาเลย
สามสองหนึ่งวิ่งควายวิ่งควาย
เกมจบกี่โมง
สวย
โอ้ยมาแล้ว
ท่อท่อท่อ
เออมีคนในท่อ
เอาดิเอาให้ป้าเอาให้แม่งงงไปไปไป
มีจริงว่ามีที่วะ
เดี๋ยวฝั่งเราคิดว่าแฮกนั่นแหละอยู่ดีเราก็ลง
ไปบ้านมันบ้านมัน
One enemy remaining.
ผิดแผนผิดแผนไม่ถูกไม่ถูก
เราแอบแผนเรา
เฮ้ยเอ้ย tower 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 ไหนไหนไหนเฮ้ยแอมพิทแอมพิทอยู่ไหนพิท
เอาอยู่นี่ไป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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออไม่ดีจะมาแผน
รอหมดพิษก่อน
มันไม่ได้แผนนี่มันคืออยากเดิน
เฮ้ยไอ้ tower tower ตายแล้วจ้า
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
เอาแล้ว
เฮ้ยคุณใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาดิ
โอ้
Not so tough after all.
สองเว้ย สองเว้ย
ไปไป
แห
Fully smoked.
ไปเลยแหแต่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 แล้วลูกสองนะ เฮ้ย
โอ้ยแล้วมันได้ผล
ไม่มีว่ะ
ได้ผลบอกแล้วว่าได้ผล
ไอโซ่เอาไปคนหนึ่งชัวร์
tower tower
อันนี้คุณดันผมดันนะ
แต่ไม่มีนะระวังหลัง
มันได้ผลไง
มันได้ผลหมดแล้วมันได้ผล
โอดินเลยว่ะ
บ้าไปเลยเลยบ้าไปเลย
เราบ้าเกิน
ร้อยห้าร้อยห้า
หลังมันเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย main มา main มาดูดู tower หน่อยดู tower หน่อย
One enemy remaining.
เขาไม่เกิดเขาไม่เกิดเขาไม่เกิด
แล้วมันพลาดจัด
One enemy remaining.
ตาดิ
อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่
เออ
ตาเว้ยเล่นบ้า
ได้
Launching smoke.
แล้วมา
You and me.
Here.
มันเอาผมไป
The spike.
เอาเลยเอาเลยโอ้ยสี่ร้อยอะ
บอลบอล
เขาไม่มี
เอาเฮ้ยแล้ว
ผมว่าไม่ดีแล้ววะเราไปกันดีวะ
ไอโซ่ตายพอดีว่าจะฟัง
บอล
ได้เฉยเลย
ตามมา
กลัวมาก
Smoke's down.
โอ้ย
Enemy spotted ปุ๊บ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 ระเบิดได้นะ
ขวาใกล้ขวาใกล้
Target dead. My ult's ready.
เอแล้วโว้ย
No one walks away.
เฮ้ยมีมีมีข้างบน
Last player standing. Spike down mid.
Spike retrieved.
โอ้โหแซนด์วิชเลือกเลย
Beacon here.
คุณไม่ smoke เหรอ
มองคุณมาตั้นเหลือเพื่อน
เฮ้ยผมขอบ้าผมขอบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผม smoke ต่อเองเดี๋ยวผม smoke ต่อเอง
ขอบ้า
ต่อเองบาดันบาดันบาดัน
เออ
ผมมีอันตีไง
Launching smoke.
เฮ้ยหลัง
กระสุนหมดเหลืออะไร
One enemy remaining.
เฮ้ยโดนเทเลนยิง
เอาบอลยิง
Get out of my way. Beacon down.
ไม่ได้เอามาเว้ย
One suppressed.
มีนะมีตัวนะมีตัวนะใกล้ใกล้
นี่ไงช็อตตี้เหรอช็อตตี้เหรอช็อตตี้เหรอ
Turret out.
ตี้เหรอเอ้ยข้างในมีข้างในมีข้างในมี
Enemies. Have one of these.
มีอีกข้างในมีนะ
รับเตอร์ตรง
ไปไป
คุณไม่แพ้เหรอ
ไปไป
สโมกให้ผมหน่อย
คุณไม่แพ้เหรอคุณ
สโมกแรมให้ผมหน่อย
นั่นโดนเลย
นะมาแล้ว
แรมตัวหนึ่ง
Launching smoke.
สโมกแรมให้ผมหน่อย
My territory. Mine. I have them now.
โอ้ยเฮียมันรู้ได้ไงวะ
One enemy remaining.
สวย
ยังไม่ได้แผนนี่หว่า
แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
โอเครับเตอร์รับเตอร์ลงมาแล้วนะรอนะ
ลงแล้วเหรอ
ยังยัง
ว่าถ้าลงมาโดนยิงตาย
ล่าสุดมันยิง
คุณ
โอ้ยอยู่
ยูซีอ่ะ
แรม
เจ็ดสิบแปดนะ
บนนะผม
สิบแปดสิบแปด
อยู่ซ้ายใช่ไหม
เจ็ดสิบแปดบวกสิบแปดโลมาก
ทำไมไม่กลับขึ้นไปสวย
Time to die. Don't make a fuss. Knife deployed. One suppressed.
เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มดันแล้วเว้ย
ค่ะ
Spike down A. Last player standing.
ผมขายไม่ได้ปืนผม
เฮ้ยชิตเฮ้ย
Spike planted.
เจ็ดเจ็ดตัวปัญหาเลยอ่ะ
Target eighty-six.
ไกลมาก
สวย
Last player standing.
ไปเกิดเลย
Like I never
มาแล้วมาแล้วมาแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตาย
One enemy remaining. Last player standing.
วิ่งยิงไงนี่ What the fuck?
แล้วมันวิ่งตรงๆมันโดน
No one walks away.
Out. You're good.
Suppress it.
อยู่
ไม่เย็น
ไม่ทัน
ไม่มีใครเช็คแล้ว
Obstacle removed. Grenade out.
เยี่ยมเยี่ยมแม่งเลยตอนเนี้ยเยี่ยมเลยสัตว์
หลังมา
It's you and me.
โอ้แย่แล้ว
วิ่ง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 โดดวิ่งโดดวิ่ง
Tango down.
ได้อยู่ได้อยู่
ไปสิแต่เล่นของถือปืนถือปืน
One enemy remaining.
สวย
นี่ไงนี่ไงมาจริง
หาแล้ว
เข้าแล้ว
Flash.
ลบสิบเจ็ด
Got it.
เฮ้ย
นีออนละสิบเจ็ด
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
Spike planted.
ไปแล้วไปแล้วอู้เฮ้ยมา
นีออนเจ็บ
ไกลมากไกลมาก
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยโลสามแปด
ฮะ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่น ด้วยกัน
Last player standing.
My territory. My
ได้ได้
ไหนเดียแน่เลย
Coming through.
เห็นแขนคนนั้นอ่ะมีปืนคนนั้นอ่ะเดียไหนเดียไหนเดียไงก็ไหนเดีย สวย
โอ้ยสวย
มันใช้อะไรยิงอ่ะเมื่อกี้
เอานะ
แม่งที
Launching smoke. Stim beacon here.
เดี๋ยวผมไฟเบรกเลยผมไฟเบรกเลยไฟเบรกเลย
Knife deployed.
หายละ
One suppressed.
มีอีกมีอีกมีอีก
Placing swarm grenade. Dropping a smoke.
Reloading.
There.
ไม่ตอบ
Enemy spotted B. Placing swarm grenade.
Grenade out. Kill confirmed.
สวย นอนดัน
Out.
ให้ smoke ให้ smoke
เลยมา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 ชนะได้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 
ว่า
Smoke's down.
โอเคเว้นละเยี่ยมมุมเดียวกันน้องบ้านเรานะ
เฮเว่นวัน
เจ็ดร้อยสิบเจ็ด
ขวาขวา
หมดแล้วหมดแล้ว
ออกออก smoke ไปเจอเลย ขวา
One enemy remaining.
สวย
There. Knife deployed.
สวย
สวย
เออ
Attackers win.
แล้วก็กลับมาชนะ
เราชนะแบบเที่ยดีได้สักที
เออด้วยการ